กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษหายหายกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษทุกคนทุกเพศไม่ว่าจะเป็นใคร เล่นกีฬาด้วยกัน เกิดเป็นความสัมพันธ์ใจต่อใจ
ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ส่งเสริมมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอในชีวิตประจำวันชุมชนบ้านนาปรือในวันนี้ ซึ่งในการจัดการอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วม อบรมจำนวน 50 คน โดยการจัดอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุน การส่งเสริมสุขภาพ สสส สำนัก 6 และได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนินหอม วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอในชีวิตประจำวัน ชุมชนบ้านนาปรือ กราบเรียนเชิญครับ
ความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอในชีวิตประจำวันในชุมชน บ้านนาปรือในวันนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการส่งเสริมมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอในชีวิตประจำวันชุมชน บ้านนาปรือณบัดนี้
ในวันนี้นะครับก็ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนินหอมนะครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับจากคณะทำงานโครงการ ส่งเสริมกิจกรรมทางกายนะครับ เพื่อ เป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับในชีวิตประจำวันของ จิราพันธ์คันติยศนะครับ น้องฝนนักพยาบาลสาธารณสุขนะครับอีกหนึ่งท่านที่มาปฏิบัติงานนะครับในวันนี้เท่าที่ทราบนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยประมาณ 50 ท่านนะครับ
กิจกรรมทางกายหรือการเคลื่อนไหวคืออะไร พ่อแม่พี่น้องรู้ไหมคะว่า กิจกรรมการเคลื่อนไหวของเราทุกวันนี้อย่างกับการเดินไปตลาด การเดินซื้อของ การเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการทำกิจกรรมทางกายทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
เรามีการพูดคุยในกับคณะกรรมการว่าเราจะมีข้อตกลง ในการทำกิจกรรมร่วมกัน วันนี้เราจะมาดูข้อตกลงที่เราตั้งกันเอาไว้เนาะ เราจะมีกันอยู่ 4 ข้อ แล้วก็ท่านก็ดูตามแล้วว่าสมควรจะมีเพิ่มอีกไหม ในกิจกรรม
กิจกรรมที่หนึ่งนะคะจะมีผู้นำผู้รับผิดชอบในการเต้นแอโรบิกก็คือคุณเต้ค่ะ
มีการเต้นแอโรบิกนะคะ
นะครับจากสำนักงานกองทุน สนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพสสสสำนัก6นะครับแล้วก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนินหอม
สวัสดีครับ กับผมปานีเจริญยิ่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนินหอมครับเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการ ส่งเสริมการออกกำลังกาย ในชีวิตประจำวันครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้ง3กลุ่มวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุครับ มาร่วมโครงการนะครับออกกำลังกายของ ชุมชนบ้านนาปรือนะครับซึ่งเราได้กำหนดไว้ ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับ ก็จะมีพี่น้อง ชุมชนบ้านนาปรือนั้นได้มาออกกำลังกายร่วมกันนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นายสมิทจากพรผู้ใหญ่บ้าน นาปรือหมู่ที่1นะประธานโครงการ กิจกรรมทางออกกำลังกายทางกายเพื่อให้สุขภาพ ได้สุขภาพที่ดี ครับก็ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีสำหรับหมู่บ้านเป็นโครงการใหม่นะหลายๆท่านอาจจะ ในหมู่บ้านอาจจะยังไม่เคยเจอโครงการแบบนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายนะ ร่วมกันนะครับจะเป็นการออกกำลังกาย การเต้นการเล่นกีฬาต่างๆอะไรก็ดีนะก็อยากให้ทุกท่านได้มา ร่วมกิจกรรมร่วมกันนะครับ